ผมมีร้านมานำเสนอทุกคนนะครับ ร้านคุกกี้แลนด์ช็อปร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man The Strongest ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ยิ่งเติมยิ่งสนุกเติมไม่สะดุดแน่นอนครับ ตลอด 24 ชั่วโมง ต้องร้านคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับ ก็สวัสดีครับคุณอยู่กับเกมหมากันอีกเช่นเคยกับเกม One Punch Man Strongest หรือที่คนเรียกว่าเกมหมาที่เรารักนั่นเองครับ อยู่กับผม Pure Kung นะครับ ใน story วันนี้ผมก็จะมาเปิด ตัว supply ของการ์ดอัพดาว 300 ใบนั่นเองครับเอาแบบแจ้งเตือนนี่หว่า คือ อย่างแรกเลยผมขอมาดูทีมผมก่อนนะนี่ ตอนนี้ก็การร่วมผมอยู่ที่ สี่ดาวม่วง <laughs> สี่ดาวเหลือง3ดาวม่วงนั่นเองครับ ส่วนก็จะประมาณนี้ไปก่อนนะดาวม่วงผมก็ยังอัพอะไรมากๆนี่ ก็ขาดของเยอะอยู่เศษก็น่าจะเยอะอยู่ ปัดทิ้งก่อน เว็บ ดูอันดับกัน ตอนนี้จากอันดับที่300ผมก็มาเป็นอันดับที่216แล้วนะ แล้วก็ตัวความสุขแข็งแกร่งผมอยู่ที่อันดับ88นั่นเองถึงว่าพลังทีมผมสู้เขาไม่ได้แต่ว่าพลังผมปั้นเน้นตัวเอาดีกว่า ปั้นให้หัวแต่ละตัวดีที่สุดนะผมว่านะ เราก็นอกเรื่องกันมากไปพอแล้วนะเราไปสุ่มการ์ดอัพดาวกันเถอะ นี่ ผมก็เตรียมมากับ300ใบนั่นเองอ้าวหาย นี่ ผมว่าจะสุ่มทีละ18เลยนะ5เท่าเลย30 30 30ครั้งไปตุ้ม30ครั้งพอได้ไปอัพตัวอะไรบ้างไหมตุ้มมา กี่ใบ1 1 2 3 4 5โอ้โห5จะรั่ว ไปตุ้ม ไป กี่ใบว่า1 2 3 4 5 6 7 8 8 6 5 30 6 5ต้องได้6ใบขึ้นเนี่ยโอ้โหไม่คุ้มว่ะ เอาเท่านี้ดีกว่าทีละ1เท่าอ่ะ ลงคุ้มไม่ดีไปกี่ใบโอ้โห ใบเดียวจะรั่ว มา ตุ้ม มา เดี๋ยวรออีกโอ้โหดู rate up ตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ออกโอ้โห จะร้องไห้ว่ะ มันเพิ่ม rate ไหมวะเนี่ยมารอบสุดท้ายแล้วกดที่30แม่มเลย โอ้โหจะรั่ว ในโอกาสออกเยอะโอ้โหอยากร้องไห้ว่ะ ฆ่าแม่งเลยกูเบื่อละ แม่งเกมหัว เหี้ยปิดการ์ตูนอ่ะเสียเวลาว่ะ ตู้มา ฆ่าแม่งรัวๆเลยกูเบื่อว่ะเกม แม่งโคตรเกลือ อุตส่าห์เก็บมาตั้งนานโอ้กูอยากร้องไห้ ข้ามไปเลยรัวโอ้ ดูเกมโอ้โห จะรั่ว1 2 3 4 5โอ้ ร้องไห้ป่ะ เฮ้ยร้องไห้อะ แลกมาได้กี่ใบ 12ใบมาตุ้ม ไหนรับของกัน supply เออกูได้มาเยอะอยู่ รับไปตูม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเอานี้ไปทำปกดีไหมนะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเขาเก็บไว้ก่อนนะทุกคน ฟึบ มา รับของมา โอ้โห เฮ้ยชิบหายละ ไหนว่าตรงนี้ได้มากี่ใบรวมยอดดีกว่าวัสดุ ปึ๊บ อูได้มา79โอ้โหอย่างน้อยเลย โอ้โหอยากร้องไห้ปะอัพอะไรได้ปะ69อุปกรณ์ไม่ค่อยดีว่ะตีบวกแม่งเลย อุ้ยอยากไม่ค่อยอยากใส่สุดว่ะอ่ะอยากอัพให้มัน3ดาวก่อนตู้มาบวกว่า 9,000 อ่ะ ปั้นให้สุดดีกว่า ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะไปอัพพวก speed โจมตีความเร็วอัดไว้อีกอ่ะ ตู้มา เอานี้เอา speed ไวๆดีกว่า มาอัพมาขึ้น2ดาวพอ โอเคตัวนี้เอา3ดาวแล้วกันมา เดี๋ยวค่อยไปย่อยทิ้งก็ได้ถ้ามีประโยชน์ ก็ประมาณนี้ไปก่อน คือ อยากอัพอีกว่าแต่ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนอันนี้น่าจะอัพได้อีกนะผมขาดอีกนิดหน่อย ได้แล้วแหละโคมไฟไหน ปึ๊บ ไหนวะโคมไฟนี่ ผมขาดอีกนิดเดียวเหลือเวลาทำกิจกรรมอีก3วันน่าจะได้ทันอยู่หรอก มา ผมขอไปตีคนในนี้ดีกว่านี่คนใน ไหนวะไม่ใช่ตรงนี้ ลานประลองสิเขตเดือนไร้สิ้นสุด ปั๊บมารับของมา ไหนดูประวัติดูสิ อุ้ยที่จะตีกับพี่ละน้องฝันเป็นล้านปี พลังมากสุดเท่าไหร่ พลังมากสุดเท่านี้หรอ กูไม่กล้าป่ะปล่อยไปก่อน กูกลัว speed ไวกว่ากูอ่ะข้ามโอ้โทรศัพท์กูตกเหี้ยแล้ว โทรศัพท์ตก ไอ้นี่ดีกว่าวะพลังใกล้เคียงกันมา ตบไปเลย เขาน่าจะสู้ผมไม่ได้นะเพราะว่าผมน่าจะตึงกว่าเขาเยอะเลยมาคนละเวทกันอู้ speed ผมเปิดก่อนอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โซเดียมฝังสีเขาไปที่ราชาทะเลลึกตุ้ม โอ้โหแล้วก็โซเดียมก็ฝังคืนมาแล้วก็รอกาอาโลของผมไล่หวดไปเลยกาอาโลลำมวยจีนไปตูบตับตูบตับไปตุ้ม148 ล้านคิดเอาอย่างแรงโอ้โห ตัวมันตีแรงขนาดนี้วะ โอ้โหตีโคตรแรง speed กูไวกว่าเขาแหละ โอ้โหโดนสะท้อน วัคซีนมันจะโดนสะท้อนอะไรตีไป5,000โอ้โหสะท้อนโคตรเยอะ กาโร่ก็สวนมาตูบตับตูบตับแรงไม่เท่าผมหรอกเพราะว่าผมแรงกว่า โอ้โห คิดจะสู้พี่อะไรน้องยังเลยไปพันปีโอ้โหข้ามไปเลยยังไงผมก็ชนะ 100% โอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเรียบร้อยแล้ว รับของมาเลย ไหนเอ่ย นี่ ที่ใครอีกวะพลัง3 ล้าน speed เขาน่าจะไวกว่าผมวะ น่าสู้ยากสู้ยากคนนี้สู้ยากเปลี่ยนคนใหม่ เอาคนนี้แล้วกันนี่ speed เขาช้า ยังไงผมก็ได้เปิดพูดจริงๆเลยว่าโอ้ เชี่ยละกาโร่ speed ไวจังวะ อู้ speed ผมไวกว่าวะโซนิกบัฟมาให้กาโร่ผมลำเมื่อกี้ไม่ตูบตับตูบตับตูบตับ117 ล้านหายหมดทีม อย่างแรงเลยลูกพี่ หวานเจี๊ยบ โอ้โหโคตร easy อ่ะผมมีไอเดียที่ประเสริฐอีกแล้วนะคนนี่ไหนวะ ตอนนี้ผมวิว7เท่าไหร่วะ77ผม78ผมจะไปลงทักษะอีกรอบหนึ่งเลย ผมเตรียมของมาอยู่ เดี๋ยวพึ่งนะอัพอะไรดีเอ่ย อะไรใช้ลึกแล้วกัน มาหมัดเดียวละ30 ครั้ง เวล78มา อุ้ยพลังปลดใครโกนพลังลบมาเราไปตีบวกกัน ตูมอุ้ยพลังบวกมาเท่าไหร่บ้าง17,000อัตรา ต้าน damage ulti ไหลไปเลยเปลี่ยนอัตราทำลาย ไม่ชอบว่ะโจมตีเชี่ย ชอบว่ะอยากได้มันสีฟ้า อยากได้สีฟ้าทุกคน damage ulti ไม่เอา ความเร็ว ล็อกได้ไหมวะ ไม่ได้ป่ะ โอ้ย ต้าน damage ulti พลังบวกมา50,000กูพอเลยพอก่อนพอก่อนพอก่อน มีที่ล็อกไม่ค่อยเล่นใหม่อีกได้มาพอใจแล้ว50,000เนี่ย ไหนไปดูพลังกันสิ ไหนดูพลังกันหน่อย พลังก็อยู่ที่เหมือนเดิมไม่ได้เพิ่มอะไรเลยแต่ว่ากาโร่ผมอยู่นะที่80แล้ว ไปรับของมา วันนี้รับได้เยอะอยู่โอ้โหผมสุ่มไปตั้งเยอะแยะอ่ะเอา skin มาให้ผมเลย อ้าว เฮียขาดอีก10ดูรถไฟอีก3โอ้ เชี่ยวสูบจนหมดตูดเฮ้ย มา4รอบมา1 2 3 4มา แลก มาใช้ เชี่ยไฟดับอีกแล้วเปิดไฟก่อน เอา ไฟไม่ติดไอ้เหี้ย ไฟไม่ติดโอ้ชิบหายละ มาค่อยว่ากันใหม่ผมแลกมาเรียบร้อยแล้ว จนเหนียวมันก็ไม่ปลดเหมือนเดิม รับมา โอ้โหไปฟาร์มทักษะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มทักษะกันนะว่าพลังผมจะเด้งไม่อีกเท่าไหร่เดี๋ยวตัดภาพไปตอนผมฟาร์มทักษะเสร็จแล้วกัน มานะครับทุกคนหลังจากนี้ผมก็ฟาร์มทักษะเสร็จนี่เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกาโลมกัน ดูจาก1 ล้านกลายเป็น1,300,000เดี๋ยวมาดูทักษะดูนี่ทักษะ นี่โบดมา นี่ผมก็ใช้การดาวอย่างคุ้มค่าที่สุด ใครเด้งไลน์มาวะ ไม่ต้องสนใจมัน นี่ ดูนี่ครับปึ๊บมา โอ้ใครเด้งไลน์มาอีก คนรำคาญว่ะเฮีย ดูเรามาทดสอบ damage กัน นี่ เข้ามาในนี้ดีกว่า ซึ่งผมจะพูดดังไม่ได้เพราะว่าคนเขานอนหลับหมดแล้ว กูแหกปากไปกูโดนด่า ดูครับ นี่ดูมาทดสอบ damage กัน ส่วนนี้ผมฟังสีเงาไปก่อน แล้วก็มาดูที่กาโร่ผมแล้วมันจะแรงได้แค่ไหน กาโร่ผม ulti ยัดตุ้มตามตุ้ม ตุ้มโอ้โหโคตรเบาเลย กับมดกัด เฮีย เฮ้ย ใช้การสนายต่อยมาไม่ได้ตีเลยเหรอวะเฮียแบตก็เตือน มาไล่โจมตีมา ตูมมาตูม ก็ประมาณ นึกว่าเน็ตช้า เฮ้ย ตีอันนี้ไม่สนุกไปตีคนดีกว่านี่ ตีคนในศึกดวลกัน ไหนเอ่ยไหนเอ่ยข้ามไปดีกว่านี่ไม่ใช่ กดผิดอีกแล้วนี่มาตีใครวะโอ้โหพลังน้อยๆจัดเลย ตีคนนี้แล้วกันเขาน่าจะ speed ต่ำกว่าผมแหละมา โอ้ speed ไวกว่ากูไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหดันมากูข้ามดีกว่ากูแพ้แน่เลย กูแพ้แน่เลย กูว่าแล้วไอ้เหี้ย แม่ง speed ไวจังวะ เออ พลังคนที่3 ล้าน 6เอ้ย คนนี้สู้ได้นะ คนนี้ผมสู้ได้นะ สู้ได้ สู้ได้ คนนี้สู้ได้ คนนี้สู้ได้ เชื่อผม นี่ ขอแค่กาโร่จะไวก็ผมสวย กาโร่ไปผมปุ๊บส่วนนี้ฟังเสียงเอาทีแล้วก็กาโร่ผม ulti ไปตุ่มตามตุ่มตาม อาดไปเลยตูม หายหมดทีม อย่างแรงเลย เชื่อไม่กล้าแหกปากว่ะ โอ้โหกาโร่ตัวใหญ่จังวะ โอ้โหล้มอย่างตัวใหญ่เลย มาอีกหนึ่งรอบครับ อีกหนึ่งรอบมา ตีใครเอ่ย พลัง3.6 ล้าน speed ได้ไวกว่ากูนะ คนนี้ speed ไม่เท่าผมหรอก ตีไปเลย จังหวะนี้แหละ ส่วนนี้ผมจะเปิดก่อน ส่วนนี้ผมจะเปิดก่อน ส่วนนี้ผมฟังเสียงไปที่โปรบอมปุ๊บ แล้วก็กาโร่ผม ulti ไป ตุบตับ ตุบตับ โอ้โห ตูม เละเป็นจุน โคตรแรงไอ้กาโร่ ใครไม่มีคือพลาดทั้งนั้นเลย อย่างแรงเลยเฮียโคตรสะใจจริงๆ ไหนหูมา โอเคนะครับผมก็ขอ เอ้ยโอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้ก่อน แล้วก็มี ID เซิร์ฟเวอร์700 ผมได้ตัวอะไรมาค่อยไปรับชมกันนะ ผมจะมีเซอร์ไพรส์ทุกคนอยู่ ค่อยกันดูคลิปหน้าครับจังแต่วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน bye ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า